ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผม Winya พาเที่ยวนะครับ วันนี้จะพา FC ไปติดตามมวลน้ำนะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่ขึ้นสูงทุกวันนะครับ คลิปก่อนๆนั้น Winya พา FC ไปเที่ยว พี่น้องเขื่อนอุบลรัตน์ที่อยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่อยู่ด้านอำเภอหนองเรือ อำเภอหนองเรือ อำเภอภูเวียงนะครับ ไปติดตามมวลน้ำจากแม่น้ำเชิญลงมาจากอำเภอภูเขียวนะครับ ไหลลงมาที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แต่วันนี้ Winya ได้พา FC ไปติดตามมวลน้ำที่อยู่อำเภอโนนสังนะครับ เข้าไปอำเภอโนนสัง เข้าไปอำเภอหาดโนนยาวนะครับ จะพา FC ไปติดตามดูนะครับ วันนี้ แต่น้ำรู้สึกเยอะมากนะครับ ถ้า FC เคยมาเที่ยวบริเวณภูขาดนะครับ ตรงภูขาดวิวที่นี่จะสวยมาก ถ้า FC มาชมช่วงระยะน้ำไม่มีนะครับ จะมองเห็นแม่น้ำนิดเดียว แม่น้ำไม่เยอะอย่างนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ วันนี้วันที่ 22 ตุลาคมนะครับ วันนี้ 64 นะครับ วันที่ 22 ตุลาคม ปี 64 นะครับ ที่ Winya ถ่ายคลิปอยู่วันนี้นะครับ น้ำสภาพน้ำเยอะมากนะครับ เดี๋ยว Winya จะพา FC ไปติดตามมวลน้ำที่ท่วมประชาชนในด้านอำเภอโนนสังไปทางด้านโน้นนะครับ ลงจากภูขาดไปนะครับ ลงจากภูขาด ตอนนี้ Winya อยู่ที่ภูขาดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ภูขาดนะครับ ก็มีประชาชนลงมาชมวิวสวยๆบนที่สูง แล้วก็มองไปด้านล่างก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ ก็มีของขายผลไม้เครื่องดื่มนะครับมารองรับประชาชนที่มานะครับ ที่มาเที่ยวนะครับ ดูชมบรรยากาศนะครับ Winya อยู่ตรงเขาภูขาดนะครับ ที่จะข้ามไปอำเภอโนนสังนะครับ ตอนนี้อยู่บรรยากาศดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่นะครับ FC ก็เคยได้ชม Winya นะครับ ที่ถ่ายคลิปบ่อยๆนะครับ ส่วนมากก็จะมาถ่ายบ่อยอยู่ตรงนี้นะครับ มาจากขอนแก่น เข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ก็มาข้ามภูขาดตรงนี้นะครับ เข้าเขตอำเภอโนนสังนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยว Winya จะพา FC ไปติดตาม ดูว่าพี่น้องอยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ด้านอำเภอโนนสังด้านนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ คอยติดตามดูนะครับ ครับ Winya ขับรถออกจากภูขาดนะครับ ลงไปหันหน้าไปทางอำเภอโนนสังนะครับ มองลงไปด้านล่างจะเห็นมวลน้ำมหาศาลเลยนะ ขาวเป็นทะเลไปเลยนะครับ พี่น้อง Winya ก็จะพา FC ไปติดตามดูว่าพี่น้องที่อยู่เหนือเขื่อนด้านอำเภอโนนสังนะครับ ส่วนมากจะอาทิตย์ก่อน คลิปก่อนนะครับ ไปแถวอำเภอหนองเรือนะครับ แถวภูเวียงนะ วันนี้ Winya นะครับ พา FC ไปดูพี่น้องแถวอำเภอโนนสังนะครับ เขตอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ครับ Winya ขับรถลงจากเขาภูขาดลงมานะครับ มาถึงตรงหมู่บ้านท่าศิลานะครับ จะพา FC ไปดูว่าหมู่บ้านท่าศิลาเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำถึงไหนนะครับ ในหมู่บ้านท่าศิลานะครับ จะไปดูนะครับ ครับ มาถึงบ้านศิลาผมก็เลี้ยวลงมานะครับ ตามถนนลงมา ปรากฏว่านะครับ ไปไม่ได้แล้วครับ น้ำท่วมนะครับ ท่วมบ้านกันนะ บ้านพี่น้องกระโดนลงมาเรื่อยๆนะครับ น้ำก็ยังขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ เห็นใจชัดว่าน้ำมันขึ้นนะครับ ก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะรถติดแล้ว รถติดแม่น้ำนะครับ คอยติดตามดูว่ามีที่ไหนบ้างท่วมนะครับ ครับ พอมาออกจากหมู่บ้านโนนศิลาออกมานะครับ มีตลาดปลาเยอะๆ ปลาแห้งเยอะๆนะครับ ถ้า FC เคยผ่านมาที่นี่นะครับ บริเวณที่ปลาเยอะๆ ปลาแห้งเยอะๆ ถ้า FC เคยผ่านมาเขาภูขาดไปอำเภอโนนสังไปหนองบัวลำภูนะครับ ตรงบริเวณนี้ ถ้า FC เคยมาน้ำตรงนี้จะไม่มีให้เห็นเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้จะไม่มีน้ำให้เห็นอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ตรงนี้แหละครับ จะถึงขอบถนนแล้วครับ นี่คือถนนนะครับ เห็นไหมครับ พี่น้องจะมองเห็นไหม ถนนเส้นนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นเขื่อนกั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้าไปถึงภูเขานะครับ ภูเขาอยู่ด้านหลังเรานี่นะ ภูเขาด้านหลังเรา บ้านท่าศิลานะครับ บ้านท่าศิลานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ น้ำมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ขอพูดภาษากลางนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าวนะครับ ครับ Winya ขับรถต่อนะครับ จากตลาดปลาแห้งนะครับ เขาเรียกตลาดปลาแห้งเยอะๆนะครับ เนี่ยฮะ เป็นแผ่นๆนี่แหละคือปลาแห้งนะครับ ปลาแห้งแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ขึ้นจากเขื่อนมาเลยนะครับ ตรงเนี้ยมาแปรรูปเป็นปลาแห้งใบพัดเขาเรียกนะครับ ใบแห้งใบพัดนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าพี่น้องเดินทางไปจากขอนแก่นผ่านเขื่อนอุบลรัตน์ผ่านเขาขาดภูขาด ไปอำเภอโนนสังไปหนองบัวลำภู แวะซื้ออุดหนุนกันได้นะครับ ปลาแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ บ้านท่าศิลานะครับ บ้านท่าศิลานะครับ อำเภอโนนสังจังหวัด หนองบัวลำพูนะครับ พี่น้อง ครับ ขับเลยตลาดปลาแห้งนะครับท่าศิลาออกมานะครับ Winya มองเห็นป้ายข้างหน้าบอกว่าบ้านหนองทุ่มนะครับ Winya ก็เลยเลี้ยวเข้ามานะครับ เข้าในซอยบ้านหนองทุ่มเข้ามา เพราะว่าพี่น้องบ้านหนองทุ่มนี้ติดกับแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์โดยตรงนะครับ ว่าทางบ้านหนองทุ่มนั่นจะมีผลกระทบ กับน้ำหรือไม่ หรือจะได้ความเดือดร้อนกับมวลน้ำหรือไม่ติดตามไปดู ครับ Winya เข้ารถขับรถเข้ามาบ้านหนองทุ่มนะครับ มาเข้ามาตรงหมู่บ้านหนองทุ่มนะครับ บ้านอยู่ด้านในนะครับ เห็นมวลน้ำนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ Winya ก็มีน้ำนะครับ ท่วมข้าวประชาชนแล้วนะครับ ด้านขวามือก็เป็นแม่น้ำนะครับ ท่วมไร่นาประชาชนแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นสูงอีกสักหน่อย ถนนตรงนี้ก็น่าจะท่วมเหมือนกันนะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยว Winya ก็เข้าไปดูในหมู่บ้านจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คอยติดตามดู เห็นไหมครับ Winya ค่ะอยู่บนรถมองเห็นตรงนี้ถนัดตาเลยทีเดียว น้ำขึ้น ถึงถนนแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่ท่วมถนนนะครับ ออกมานิดหนึ่ง ตรงข้ามกันนะครับซ้ายมือก็เจอน้ำและเรือประชาชนที่จอดอยู่นะครับ ตามไปดูว่าในหมู่บ้านจะท่วมหรือไม่ติดตามไปดูนะครับ Winya ว่านะครับ ถนนเส้นนี้จะกลายเป็น ถนนหรือคูกั้นน้ำไปแล้วนะครับ มองดูนะครับ ดูให้ดีนะครับพี่น้อง ผมเชื่อได้เลยว่า FC หลายๆท่านไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ผมเห็นยายอายุ น่าจะร่วม 80-90 ปีแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปถามดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับมองจุดนี้เห็นน้ำติดถนนแล้วนะครับ เห็นยายเดินมาพอดี ยาย ถามแน่ เคยท่วมจักเทือบ่น้ำนี่
แต่เขาเช็ดถนนนี่บ้านท่วมจ้า
ตั้งแต่ทำถนนมาไม่เคยท่วมตรงนี้เลย นี่ครั้งแรกที่เคยที่ท่วมใช่ไหม เมื่อก่อนนี้ไม่มีถนนนี่ท่วมบ่
เตี้ย
อ๋อ
ลุยมาเลยเสี่ย
เมื่อก่อนนี้ถนนนี้ยังไม่สร้าง
จ้า
น้ำคอเลยใช่ไหมยายครับ ก็คือน้ำเมื่อก่อนนี้ถนนนี้ยังไม่สร้างนะครับ ยายบอกว่า น้ำ ถนนเส้นนี้ท่วมมิดคอนะครับท่วมถึงคอถึงหัวเลย ถ้าคนเตี้ยนะก็ท่วมหัวเลยนะครับ แล้วมันมีสะพานบ่ยายมันมีสะพานน้ำบ่
นี่จ้า
อยู่ข้างนี้เนาะ
โอ้ยฟ้าไปอีก สะพานมันเป็นสะพานใหม่
ครับ
ตอนนี้เขาเรียกสะพานเหล็กฟ้าไปนู่น
ครับผมยายถนนเส้นนี้มันทะลุออกไสได้ครับ
ไป ออกบ้านข้อมันจ้า
ออกได้แม่นบ่ ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆนะป้าเนาะขอบคุณครับ ยายบอกว่าถนนเส้นนี้สร้างมาไม่เคยท่วมเลย ในรอบกี่ปีครับป้านี่
หลายปีแล้วจ้า
หลายปีเลยเนาะถึงเห็นมีน้ำแบบนี้เนาะ ครับผม
มันจำ
ครับครับ
แต่นี่มันไม่เห็นสนิทขึ้นไม่ได้มาท่วม
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับ ครับยายบอกว่า พอทำถนนเส้นนี้แล้ว น้ำไม่เคยท่วมถนนตรงนี้เลย ถ้ามองดีๆแล้วนะพี่น้องว่าน้ำ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มันสูงเท่ากันอยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำ ก็ทางราชการหน่วยงานราชการ ก็เลยทำถนนนะครับ เพื่อเชื่อม พี่น้องสองฝั่งนะครับ ไปหากันสู่มาหากันได้นะครับ น้ำมหาศาลพี่น้องชมเลยตรงนี้ ผมเชื่อได้เลยว่า FC หลายๆท่านไม่เคยมาที่นี่เลยก็แล้วกันนะ แต่ Winya เอง ใกล้ๆนี้เดียวก็ยังไม่เคยมา เพราะ Winya อาสาลุยเข้ามาชม ลุยเข้ามาดูจัดการสถานการณ์น้ำให้ FC ถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ครับก็ขับรถออกจากที่สัมภาษณ์ยายนะครับ ก็เจอประชาชน และพี่น้องบ้านใกล้เคียงก็ เตรียมอุปกรณ์หาปลานะครับ หาปูหาปลากัน ไม่ว่าจะเป็นทอดแห ปักเบ็ดนะครับ ได้หรือเปล่าเนาะไม่ได้ไปถามดูนะอ่ะไปเรื่อยๆ เรายังไม่ถามก็ได้นะครับ สังเกตนะครับขับ Winya ที่ขับอยู่บนถนนตรงนี้ นะครับ ก็คือถนนเฉยๆนะครับ เป็นถนนนะครับ ถ้าไม่มีถนนเนี่ยยายเขาบอกว่า มาไม่ได้ครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ แต่หลายๆ หลายปี ไม่เคยท่วมนะครับ แต่มาปีนี้ท่วมนะครับ ยายบอกว่าตั้งแต่ทำถนนมาร่วม10 ปีแล้ว ไม่เคยท่วมเลยมีครั้งเดียว ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ นี่ไปดูที่ว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมพี่น้องมวลน้ำมหาศาลนะครับ สุดยอดพี่น้อง Winya เจาะลึกจริงๆนะครับ เจาะลึกให้ FC ดูนะครับ ว่าน้ำมันท่วมขนาดไหนนะครับ นี่ดูครับ พี่น้องเอาเรือมาจอดบนถนนได้เลยว่าได้นะครับ เห็นไหม เรือมาจอดที่ถนนเลยนะครับ ปรากฏว่า น้ำมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ FC นี่ให้พี่น้องดูตรงนี้เห็นไหม ถนนตรงนั้นนะครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ น้ำยังขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ นี่นะครับ Winya ขับรถมาอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเห็น ตรงนี้ประชาชนกำลังหาปลากัน เอาวิกฤตเป็นโอกาสก็คือน้ำมันท่วมขึ้นมา ปลาก็จะขึ้นมาตามน้ำนะครับ ประชาชนก็หาเอาตะข่ายมาดักเอาปูเอาปลาเห็นไหมครับ เยอะแยะหมดเลย แต่ว่าไม่ได้คุยกับเขานะครับ ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ Winya จะไปดูตรงนี้ ว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้โกหก วันนี้วันที่ 22 ตุลา 64 นะครับ Winya มาถ่ายคลิปนะครับ แต่จะปล่อยคลิปวันไหนนั้นคอยติดตามดูนะครับ FC นะครับ มาดูกันตรงนี้เลย ง่ายๆ สังเกตตรงท่อน้ำขึ้น ถ้าน้ำขึ้นมันจะเป็นฟองขาวๆใช่ไหมฮะนี่สังเกตได้เลยพี่น้อง ถ้าน้ำขึ้นใหม่ๆ จะขึ้นเรื่อยๆก็คือตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ มีฟองขึ้นเห็นไหมครับ แล้วเรามาอยู่ตรงนี้เราก็มาเห็นวิวสวยๆ ไม่น่าเชื่อว่าวิวจะสวยงามขนาดนี้ ด้านโน้นเป็นภูเขาเห็นไหมฮะ ด้านโน้นเป็นภูเขา เห็นไหม แต่ด้านนี้เป็นทะเลไปแล้ว พี่น้อง โอ้เห็นใจครับพี่น้องนะครับ บ้านอยู่เกาะไปแล้วนะครับ เป็นเกาะไปแล้ว ข้อสังเกตว่าน้ำมาปลาก็มาด้วย สังเกตปลาขึ้นนะครับ ปลาจะขึ้นตามเนี่ยตามป่าหญ้านี่ Winya จะมองเห็นเลยปลาขึ้นตามป่าหญ้านี่เห็นไหมครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ วิวสวย แต่พี่น้องผมว่าคงไม่สวยกับเราแน่ๆ เพราะว่าข้าวที่ดำไว้จมน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ พี่น้องเอาใจช่วยกันนะครับ Winya พาเที่ยวพามาเกาะติดตามน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่ขึ้นเยอะๆ แล้วพี่น้องได้มีผลกระทบยังไง ก็ไร่นาอาจจะเสียหาย แต่ก็เอา วิกฤตตรงนั้นมาหาปูหาปลากินนะครับ ไม่กินก็ขายนะครับ นี่บรรยากาศ บ้านหลังนั้นดูให้ดีนะครับ อยู่กลางน้ำแล้ว ทางเข้าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนี่ เห็นไหมครับ ลงตรงนี้ ไปตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วจะออกมาได้ยังไงนะครับ ประชาชนที่อยู่บ้านหลังนั้นนะครับ สองหลังหรือไงนี่นะครับ อ่ะ คอยติดตามดูจะเป็นยังไงต่อไปครับผม ครับพี่น้อง เห็นตรงนี้ Winya ก็เลยรู้สึกว่าสงสารชาวนา ขึ้นจับใจเลยทีเดียว ไปดูคืออะไรครับ เห็นไหมครับ ข้าวที่ดำไว้นะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าข้าวออกรวง ออกรวงแล้ว หวังจะได้เก็บเกี่ยว แต่ปรากฏว่าน้ำมาท่วมเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ด้านนี้พี่น้อง หันมาด้านซ้ายมือ Winya เจอข้าวออกรวงแล้วครับ ออกรวงแล้ว เห็นไหมฮะ ออกรวงแล้วก็เขาเรียกว่าข้าวกำลังเริ่มแก่ ปรากฏว่าน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ปรากฏว่าน้ำท่วมไปเรียบร้อย ก็น่าเห็นใจนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร มันเกิดจากธรรมชาติ แต่ก็ธรรมชาติมันก็ปรับปรุงแต่งได้ แก้ไขได้ ถ้าเราจะทำกันนะครับ พี่น้องดูน่าสงสารชาวนาครับ ครับ Winya ขึ้นรถต่อนะครับ ขับไปดูว่าเห็นรถเกี่ยวข้าวอยู่ด้านหน้า Winya นะครับ น้ำอยู่สูงขนาดนั้น แล้วเกี่ยวข้าวได้ยังไง ไปดูกันครับ นี่แหละครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าผมนี่แหละ เห็นไหมครับ กำลังเกี่ยวข้าวกันนะครับ นี่เลย ปรากฏว่าน้ำก็เยอะอยู่นะครับ ครับ Winya จอดรถตรงที่เกี่ยวข้าวนะครับ ปรากฏว่าข้าวนั้นยังไม่แก่มากนะครับ ที่ยังไม่ถึงเวลาต้องเก็บเกี่ยว แต่ว่าต้องเกี่ยว เพราะอะไรครับ เพราะน้ำมานะครับ น้ำมาต้องเกี่ยวข้าวหนีน้ำนะครับ พี่น้องไปดูกับผมชัดๆเลยว่าข้าวมันยังไม่แก่มากนะครับ ต้องเกี่ยวข้าวหนีน้ำก่อนนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งที่ผมบอก FC ว่าบ้านหลังนั้นโดนน้ำท่วมอยู่ในเป็นเกาะไปแล้วเห็นไหมฮะ น้ำท่วมหมดเลย ทุ่งนานี่ก็ท่วมมาหมดแล้วเห็นไหมครับ ท่วมไปหมดแล้ว บ้านอยู่ในเกาะไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมมาดูน้ำตรงนี้ เห็นไหมครับ ปริ่มปริ่ม จะล้นอยู่แล้วนะครับ จะล้น จะล้นคันกั้นน้ำลงข้าวนาตรงนี้ที่จะกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นไหม กำลังจะเกี่ยวข้าวอยู่ตอนเนี้ย น้ำปริ่มปริ่มอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันพังหรือทะลุลงมาอาจจะเกี่ยวข้าวตรงนี้ไม่ได้เลย เพราะรถจะลงไม่ได้ ชาวบ้านก็เลย พี่น้องที่เดือดร้อนก็ต้องเอารถมารีบเกี่ยว เพื่อจะเอาข้าวตรงนี้เอาไปนะครับ ไม่ถึงข้าวยังไม่แก่ แต่ก็ต้องยอมนะครับ ก็ยอมที่ไม่น้อยข้าวไม่น้อยเลยนะ ด้านบนเห็นไหม หมดเลย ประมาณ 20 กว่าไร่นะครับ ข้าวตรงนี้ถ้าเกิดน้ำทะลักท่วมไป คงจะไม่ได้อะไรเลยพี่น้อง คงจะเสียดายมากนะครับ พี่น้องเอาใจช่วยนะครับ นี่นะครับ รถเกี่ยวก็เร่งรีบเกี่ยว เพราะต้องเกี่ยวข้าวหนีน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าช้าไปอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ จะเสียหายมากกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เป็นรถรุ่นคูโบต้านะครับ PC 70G นะครับ รุ่นนะครับ รถคูโบต้านะครับ คันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ บอกรุ่นด้วยบอกยี่ห้อด้วยนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางบริษัทนะครับ เพราะว่าผมมาถ่ายคลิปติดตามมวลน้ำให้พี่น้องดู เพราะพี่น้องอยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ทางอำเภอโนนสัง ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน และรุนแรงเหมือนกัน ข้าวน้ำซ้ำปลาที่เกี่ยวที่แก่แล้ว เกี่ยวแบบข้าวยังไม่สมถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เกี่ยวก่อนกำหนดนะครับ เพราะดูน้ำเห็นไหมฮะตรงนี้กับตรงนี้ห่างกันเป็นศอกๆนะครับ ถ้าเกิดน้ำทะลักลงไปข้าวตรงนี้จะเสียหายอย่างรุนแรงนะครับ Winya ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตาม ให้กำลังแรงใจ Winya ถ้าคลิปนี้ได้ประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ Winya ติดตามมวลน้ำกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงฮะประชาชนเราเดือดร้อนยังไงบ้างนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่อำเภอโนนสังแล้วจะเป็นยังไงขนาดนี้นะครับ คอยติดตามดูคลิปต่อไปครับผม